มื้อนี้แม่น้องดาพามาเบิ่งคนคลอดลูกอยู่บ้านแม่น้องดา เวลาเพิ่นคลอด แล้วเพิ่นสิพากันมาอยู่ไฟพี่น้อง อันนี้คือประเพณีบ้านแม่น้องดาเด้อพี่น้องสิสิแตกต่างกับเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเวลาคลอดลูกเฮาไปคลอดโรงพยาบาลหรือคลอดเอง เพิ่นกลับมาเพิ่นก็จะมาอยู่ไฟพี่น้องไปแม่น้องดาสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นอยู่แบบใดพี่น้องเด้อนี่ เพิ่นก็จะอยู่แบบนี้พี่น้องนี่เพิ่นก็จะขังร่มขังหยังนะพี่น้องแบบนี้เลยนี่เด้อแม่น้องดาสิพาเขาไปเบิ่ง เนี่ย อันนี้เป็นบ้าน ญาติพี่น้องแล้วเพิ่นพี่น้องเพิ่นคลอดลูกแม่น้องกระดาเลย มาจากไทยเบิ่งว่าเวลาคลอดลูกเพิ่นคลอด เพิ่นเขตคือประเทศไทยบ่นะพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ เด้อพี่น้องบ้านแม่น้องดาเวลาคลอดลูกเพิ่นสิพากันอยู่ไฟแบบนี้นี่ อันนี้คนน้อยนี่พี่น้องเป็นเด็กน้อยผู้ชายเด้อจ้ะ นี่ ลูกคนที่สามเพิ่นเวลาได้แล้วเพิ่น เพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปคลอดอยู่โรงพยาบาลเด้อพี่น้องนี่เพิ่นคลอดอยู่ในบ้านคลอดหมอหมอตำแยบ้านเฮานี่เนาะ เพิ่นคลอดเองพี่น้อง เวลาเพิ่นคลอดแล้วเพิ่นก็สิให้กินพี่น้องเพิ่นก็สิต้มต้มแบบนี้พี่น้องแม่น้องได้สิให้เบิ่งอันนี้ประเพณีลาวเด้อพี่น้องเบิ่งมันก็สิแตกต่างกับไทยนะเด้อพี่น้อง ช่วงนี้มันลมลมแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ลมแห้งอะไร ว่าจากมาตั้งแต่ลายมือเลยเต้นก็ยาก พี่น้อง นี่ สาวหน่อยเพราะว่า
ปะ
ปิดอู่เลยบัดนี้
ฮะ
ปิดอู่เลยบัดนี้ได้ผู้ชายเลย
<laughs> ยังฟังไปก่อน
อืมอืม เด้อพี่น้องเวลาเพิ่นอยู่นี่เวลาเพิ่นคลอดลูกแล้วเพิ่นสิอยู่แบบนี้พี่น้อง เพิ่นก็สิอยู่กินน้ำร้อนแบบนี้พี่น้องนี่พอบ้านเพิ่นก็สิต้มน้ำร้อน มื้อหนึ่งเป็นสิบๆหม้อบ่แล้วกินได้เนาะ คนโบราณเพิ่นว่าแฮ่งกินกินได้แฮ่งแฮ่งดีนะพี่น้อง
ดีไวแข็งแรงไว
แฮ่งดีไวแข็งแรงไวนี่พี่น้องแบบนี้เลย นี่กับคนน้อยพุ่นนะพี่น้อง เวลาค่ำมายังก็เอ้ยน้องเพิ่นก็สิมานอนนะพี่น้องมานอนมาเพียงนี้เพิ่นสิกินแบบนี้พี่น้องนะ น้ำร้อน คือเวลาคนสิคลอดลูกจากโรงพยาบาลหรือจากไสมาพี่น้องเพิ่นก็ต้องมาอยู่ไฟแบบนี้เด้อพี่น้อง คือคำโบราณเพิ่นว่า จะได้แข็งแรงเนาะบ้านเฮา
แม่น
จะได้แข็งแรงนะพี่น้องแผลก็บ่ได้เย็บเนาะแผลบ้านเฮาก็บ่ได้เย็บบ่ได้หยังเด้อพี่น้อง นี่แบบนี้เพิ่น
ออกธรรมชาติ
อืม เวลาการกินเพิ่นก็สิกินปลาพี่น้องนี่ เน้นปิ้งปลาพวก
ปลาขะลำปลาคอ
อืมอืม ไก่เฮากินได้บ่ไก่ฮะ
ได้
เออไก่ก็กินได้พี่น้องเออ
ละไก่ดำ
นี่เพิ่นก็สิมีหากไม้แบบนี้พี่น้องนี่ต้ม หากไม้เฉพาะ
หากบเนี่ยคิ้ว
อืม มันก็สิมีสมุนไพรของบ้านๆพี่น้องนี่ มันจะต้มแบบนี้เลยนี่มันจะมีกระบวยนะพี่น้องนี่ตักแบบนี้เลย เวลาพอบ้านหรือไผบ่ว่างพี่น้องเพิ่นก็สิใส่แบบนี้ตักเลยตักขึ้นมาเนี่ย มันแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อตามประเพณีของบ้านแม่น้องดาสิเป็นแบบนี้ เนี่ยเพิ่นก็จะอยู่แล้วแต่คนอยู่ได้เนาะบางคนก็อยู่สิบคืน
เป็น
แล้วแต่พี่น้องว่าผู้ใดอันทนความร้อนได้ส่ำใดนะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็อยู่แค่สองสามคืนเพิ่นก็ออกเนาะบางคนก็เด้ แต่ว่าส่วนมากก็สิอันสิอยู่เป็นสิบคืนเนาะบ้านเฮาเนาะเป็นสิบคืนหมดแล้วพี่น้อง แบบนี้ค่ะ บรรยากาศอย่างนี้ก็เป็นนี่แหละพี่น้อง มันก็จะมีญาติพี่น้องเขามานอนนำเด้อพี่น้องกลางคืนกันเลย นั่นก็คนน้อยพี่น้องเอ้ยได้ลูกชาย ก็เป็นญาติกันเลยพี่น้องแม่น้องณดาก็เลยมาเล่นนำเพิ่น เนี่ยพอบ้านเพิ่นก็จะมาเติมน้ำแบบนี้พี่น้อง เนี่ย งานบุญงานหยังก็บ่ได้ไปแล้วพี่น้องเบิกเมียแล้วบัด <laughs> พอบ้านกันนะ
อืมไปละ
อืมเติมน้ำแบบนี้พี่น้องมันก็จะเติมน้ำ
สุมไฟอยู่
อยู่แบบนี้ กินก็ต้องขลำกินนะพี่น้อง อ่าน่ะปกตาคนหน่อยบ่นะ
เจอหมวกครบ
อืม <laughs> ได้ลูกชายสมใจเนาะบ้านนี่ อืมเพิ่นเพิ่นได้แต่ลูกสาวพี่น้องคนที่สามเพิ่นได้ลูกชาย บ้านแม่น้องด้านี่ เพิ่นสิบ่ค่อยอัน บ่ค่อยวางแผนครอบครัวเนาะบ้านเฮาเพิ่นสิยังถือว่า มีลูกหลายแห่งดีพี่น้อง บ้านละสี่ละห้าคนเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามีลูกหลายแหละก็เพิ่นย้านแบบหนังหนังสือโบราณนะพี่น้องแบบว่าได้ลูกหลายก็ พอลูกใหญ่ก็ให้ลูกเลี้ยงประมาณนี้นะพี่น้องเพิ่นยังถือแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งคนน้อยเพิ่นนะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง อันนี้ก็โอ้ยลูกข่อยก็ได้
<laughs>
<laughs> ลูกข่อยก็ได้
พากันไปเลาะและไปเลาะบุญนะ
ไปแหละเบิดเงินแล้วมาบาดนี้
เออ
ของกระแพงเอ้ย
แม่น
ลูกก็บ่ได้จักพ่อแม่มีบ่มีซี่เอาอย่างเดียวโอ้ย
อย่างเดียวแล้วก็ได้ไว้
เออพุ่นนะอื้อคนหน่อยพี่น้อง เป็นตะปุอยู่
แย่ว่ะ
กำลังเป็นตะสั่งเลยพี่น้องพุ่นนะ
ฮะ
อืม
ป้า
ใช้เป็นเพิดเลยนะหน่อยๆนี่
เปียกหมดเลยเหนียว้
เอ ยคนหน่อยๆเนี่ย
พอติงอีกกระถึกอยู่ เออ
การเป็นอยู่มันก็จะอยู่แบบนี้พี่น้อง
เปียกหมดเลย <laughs>
ลมพี่น้องเอ้ยลมแห้ง เพิ่นก็สิปิดแม่พี่น้องปิดบ่ให้ลมมันยังเข้ากลางค่ำกลางคืนพี่น้องนะ เพิ่นก็สิอยู่แบบนี้เด้อพี่น้อง คือเจ้าจะไปเจ้าจะไปขอโรงพยาบาล มาก็ต้องได้อยู่ไฟได้พี่น้อง อยู่ให้เพื่อความมันแข็งแรงนะพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านแมวด้านนี่ได้เฮ็ดงานหนักนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยต้องได้ซอยเวียกงานพอพอบ้าน คือมันยิ่งผู้ชายเฮ็ดเฮ็ดงานมันก็ได้เบิดนะพี่น้องเพิ่นบ่ได้แบ่งแยกเด้อพี่น้องเด้อ มันก็เลยแบบจ๋า อ๋อน้องผมว่าน้องน้อง น้องน้องน้อง อ่าน้องเพิ่นแต่ทางดาเอาไหม ดาเอาไหม บรรยากาศพี่น้อง อืม เพิ่นสิเลี้ยงเองเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงเองทุกอย่างเพิ่นก็สิอุ้มแบบนี้พี่น้องเพิ่นนะ อืม น้ำนมมันก็ไหลอยู่นะ
เออ
เออ พี่น้อง คนหน่อยบ่หน่อยพี่น้องตะปุอยู่บ่หน่อยเด้อ บรรยากาศ
แพ้แพ้แห้งแล้วเอามาให้ในแพ้
น้องบนบรรยากาศสวงเฮือบ้านแม่น้องดาพี่น้อง หนาวบักคักพี่น้องลมก็ลมหลายหลายพี่น้อง นี่บรรยากาศนี่ อันนี้คือบรรยากาศอันนี้เด้อพี่น้องรถคนในเมืองพี่น้องคนในเมืองเพิ่นสิมา เป็นรถเก๋งรถหยังอยู่กระบะเป็นคนในเมืองเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิมา เล่นบุญ บุญสวงเฮือพี่น้องบุญสวงเฮือกันลมลมพี่น้องลมแห้งกระดอกกระเดีย หนาวบักคักพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องก็เป็นประมาณนี้ ปีนี้คนขายของบ่ค่อยหลายเลยพี่น้อง เพราะว่าเมืองเพิ่นมาจัดนะพี่น้องเพิ่นเมืองเพิ่นเป็นคนนั้นเป็นเจ้าภาพพี่น้องว่าก็แม่บ้านแม่น้องได้เป็นเจ้าภาพแต่ว่าเมืองเพิ่นเป็นคนมาจัดการนะพี่น้อง มันก็เลยค่าทีค่ายังแพงพี่น้องเอ้ยค่าทีค่ายังนี่เพิ่นสิเพิ่นสิเก็บ เพิ่นจะเก็บเอาเครื่องนึงและเครื่องนึงเพิ่นก็เอาเข้าวัดประมาณนี้นะพี่น้องเนี่ยเพิ่นสิประมูลเอา จะเห็นแบบนี้เลยพี่น้อง บรรยากาศขายของแบบนี้เด้อพี่น้อง เพิ่นกันนี่เพิ่นขายของ ก็ประมาณนี้ โอ้ เนาะประมาณนี้เด้อเพิ่นขายของกันนะ โอ้ นี่อันนี้ก็เป็นของอันของใส่ของซอยนะพี่น้อง โอ้ช่วงนี้กำลังแดด ว่าลมสุดยอดลมพี่น้องลมแห้งอะไรนะ บรรยากาศในบนบนฝากรถเด้อพี่น้องเวลาเพิ่นมางานมาหยังนี่ เพิ่นสิมาฝากรถมอไซค์ไหมพี่น้องเพราะว่ารถมอไซค์นี่มันสิมักหายบ้านแม่น้องดานะ โจรขโมยมันหลายพี่น้อง เพิ่นบ่มีความเกรงใจเอาไว้ไงว่าโจรลักรถพี่น้องอยู่ในบ้านเพิ่นก็มางัดเอา เวลามีเทศมีเทศกาลมีงานนั่งแบบนี้พี่น้องนี่ เป็นงานในหมู่บ้านนี่ เพิ่นสิมัก ขโมยเนี่ยมักมาเอาเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อบ่ได้แล้วเวลารถหายพี่น้องเพิ่นสิสิสังเกตแต่ว่ารถเป็นรถมอไซค์ของไทยพี่น้อง เวฟไทยจังซี่พี่น้องสิหายดีดีบ้านแม่น้องดานะ เวลามีงานมีหยังต้องมานอนเฝ้าวัดเด้อพี่น้องนอนต้องมานอนเฝ้ารถเจ้าของ เพราะว่าคนนอนนอกบ้านแม่น้องดายังนั่งนอนอยู่ในข้างบนบ้านพี่น้องรถก็สิจอดไว้ข้างล่างประมาณนี้พี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิมักมาลักเอาไปพี่น้องเอ้ยเสียดายเพราะว่าหยังกว่าสิหามาได้นะพี่น้องเนาะแต่บ้านแม่น้องดาแบบถ้าลักไปแล้วพี่น้องหาบ่หาบ่เคยพ้อพี่น้องเอ้ยหาบ่เคยได้เอาไปเอามาแบบ คนคนที่รถหายต้องทำใจพี่น้องบ่เคยได้คืนบ่มีบ่มีรายได้ว่าสิได้คืนพี่น้อง หายไปแล้วหายเลยนะพี่น้องเพิ่นก็ต้องกั้นไว้ก่อนประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ยนี่บ้านแม่น้องดาเป็นแบบนั้นนี่น้องเด้อ คนก็เริ่มมาเรื่อยๆนะ คนกันนี่นะทางนั้นเป็นวัดใหญ่เป็นวัด คนแรงๆมา ตอนเย็นๆมาคนสิหลายเด้อพี่น้องเด้อ